ขอวกกลับมาเรื่องสกินแป๊บหนึ่งนะครับผมกับคลิปนี้ 7 สกินที่ผมอยากให้มีเวอร์ชั่น 2.0 มากที่สุดครับ จะมีสกินไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรารอไปดูในคลิปนะครับ แต่เพื่อนๆนะครับผมอยากให้สกินไหนที่มีเวอร์ชัน 2.0 หรือว่า 3.0 เนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ไว้ลองมาแชร์กันหน่อยนะว่าสกินของเพื่อนๆเนี่ยจะตรงกับสกินของผมไหมนะครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับ ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกแถมปลอดภัยมาแนะนำทุกคนด้วยนะครับ นั่นก็คือร้าน Mello Topup บริการเติมเกมราคาถูกทั้ง PC Mobile รวมกันมากกว่า 10 เกม และแน่นอนมี Valorant ด้วยนะครับ หากสนใจอยากเติมก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์ไปที่ @mellotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนต้อง Mello Topup ครับผม ต้องขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FEONYX กับผมฟิลคนเดิมโอ้โหลิ้นพันไปเลยนะฮะโอเควันนี้เราก็จะมาพูดถึง 7 สกินที่ผมอยากให้มีเวอร์ชั่น 2.0 มากที่สุดนะครับผมจะมีสกินอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูสกินแรกกันเลยครับว่าจะเป็นสกินอะไรสกินแรกนะครับผมก็คือตัวของ Recon นั่นเองนะครับ Recon เนี่ยเป็นสกินของปี 2021 นะครับผมนับเวลาก็ 3 ปีแล้วนะครับผมที่เขาออกมานะถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ใน tier Premium Edition นะครับแต่ก็มีความแตกต่างในเรื่องของเอฟเฟกจากตัวอื่นพอสมควรเลย นั่นก็คือตัว Recon ตัวนี้มันจะไม่มี Sound Effect ของปืนนะครับแล้วก็จะไม่มีแอนิเมชันในการสังหาร จะมีเพียงแต่รูปร่างดีไซน์ปืนที่เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ kill banner เพียงเท่านั้นนะครับแล้วก็มีตัวของแต่งเล็กๆน้อยๆนะตัวนี้นะครับถือว่าเป็น top 1นะครับของ Phantom เลยก็ว่าได้ทุกคนใช้นะครับผมทุกคนว่าดีหมดนะรวมถึงนักแข่งเนี่ยก็ใช้กันให้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับตัวนี้เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 1775 VP ถ้าซื้อแยกนะครับเป็นตัว Phantom นะถ้าสมมติว่ามันมี 2.0 ขึ้นมาจริงๆเนี่ยผมอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะทำไปในทิศทางไหนเนาะแล้วก็ Vandal ที่มันจะออกมาในเวอร์ชัน 2.0 เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคเดี๋ยวผมมีตัวอย่างของสกินตัวนี้ให้ดูนะครับผมถ้าใครอยากได้เนี่ยก็สามารถไปจัดกันได้เลยนะ สกินที่ 2 ก็คือตัวของ Alexi นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นสกินปีที่ใหม่หน่อยนะครับ 2023 นั่นเองนะครับ อยู่ใน tier Exclusive Edition 5 เหลี่ยมสีทองนะครับ ตัวนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะครับ อัพได้ 4 ขั้นมีแอนิเมชันการสังหารนะครับ แล้วก็สีแต่ละสีเนี่ยเปลี่ยนใช้ 15 RP ทุกสีเลยนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 2175 VP นั่นเอง เป็นสกินที่ออกมาได้ไม่นานนะครับผม แต่ว่าเรื่องของ performance ของปืนนี้ของสกินนี้เนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะดี ตั้งแต่คนที่ rank น้อยๆไปจนถึง rank สูงๆเนี่ยเขาก็ใช้สกินนี้กันเยอะรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับที่มีติด ID ทุก ID เลยสำหรับสกินตัวนี้นะครับบอกเลยว่าการยิงของเขาเนี่ยไม่แพ้ใครเลยจริงๆ แต่ผมกลัวอยู่อย่างเดียวถ้าสมมติว่ามันมีเวอร์ชัน 2.0 ออกมา เราก็เห็นอยู่บ่อยครั้งนะครับที่เวอร์ชันแรกที่เป็นปืนหนึ่งเนี่ยมันยิงดี แต่พอมาเป็น 2.0 เนี่ยมันกลับแป๊กนะครับผมผมก็กลัวเหมือนกันว่าถ้ามี Alexi 2.0 มาเนี่ยมันจะยิงดีเหมือนกับตัว Vandal หรือเปล่าครับ
You should have run. Sweet dreams, asshole.
ตัวที่3นะครับเป็นสกินตัวที่ออกมาใหม่ยิ่งกว่า Alexi อีกนั่นก็คือตัวของคุโรนามินั่นเองนะครับตัวนี้จะมีราคาที่แพงขึ้นมากว่าตัวของ Alexi หรือว่าตัวสีทองปกติอีกนะครับราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 2,475 VP นะครับผมการอัปเกรดเนี่ยมี 4 ขั้นมีแอนิเมชันที่มันจัดเต็มกว่าตัวของ 2175 อย่างแน่นอนนะครับตัวนี้ถ้ามีเวอร์ชั่นของ Phantom เนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะยิงดีหรือเปล่านะครับเรื่องของการดีไซน์เนี่ยมันคงหนีไม่ไกลจาก Vandal มากนักนะครับรวมถึงเรื่องของสีสันด้วยนะตัว Vandal ตัวนี้มันจะมีเรื่องของสีสันแล้วก็ดีไซน์ที่คล้ายๆกับ Phantom อยู่แล้วนะครับเราเลยไม่ได้คาดหวังในจุดนั้นนะเราจะคาดหวังในจุดของการยิงมากกว่านะครับว่ามันจะยิงดีแค่ไหนนะสกินตัวนี้เนี่ยเป็นสกินที่ยิงดีมากๆอีกหนึ่งตัวเลยนะครับสำหรับคุโรนามิ Vandal เนี่ยถ้าสมมติว่ามี 2.0 จริงเนี่ยผมรอซื้อเลยนะครับ สกินที่ 4 กับ Prelude to Chaos ครับ Prelude to Chaos นะครับเป็นสกินปี 2022 นะครับผมมีราคาอยู่ที่ 2175 VP นะครับมีการเปลี่ยนสีได้ 4 สีนะครับอัพได้ 4 ขั้นมีแอนิเมชันการสังหารนะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสกิน Vandal Top 1 เลยก็ว่าได้นะครับที่ใครต่อใครที่ใช้นะครับก็ต้องบอกว่ามันดีทั้งนั้นเพราะว่าการเคาะของเขาเนี่ยทำได้คมดีจริงๆนะครับแล้วก็แรงถีบปืนเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยทีเดียวนะฮะตามความรู้สึกของคนใช้เนี่ยด้วยความที่หน้าปืนของมันค่อนข้างที่จะยาวกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับเลยทำให้ตัวนี้เนี่ยมันยิงง่ายนะครับแล้วก็หน้าปืนค่อนข้างที่จะใกล้เป้ามากๆทำให้เส้นสายตาเนี่ยมันไปทางเป้าได้เยอะนะครับใครอยากให้มี 2.0 ก็บอกกันได้นะสำหรับตัวของ Prelude to Chaos ผมนะครับคนหนึ่งนะอยากให้มันทำ 2.0 ออกมาจริงๆนะครับอยากรู้ว่า Phantom ของดีไซน์ Prelude เนี่ยจะเป็นยังไงครับ
You should have run.
สกินตัวถัดมาตัวนี้จะอัพ tier ขึ้นมาหน่อยแล้วก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับนั่นก็คือตัวของโปรโตคอล 781-A นั่นเองครับตัวของโปรโตคอลเนี่ยเป็นสกินปี 2022 นะครับผมที่อยู่ใน tier สูงสุด Ultra Edition นะครับถามว่าทำไมถึงอยู่ tier สูงสุดนะครับ Ultra Edition เนี่ยถึงแม้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมก็จริงนะครับแต่ราคาแล้วก็เอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยมันจะจัดเต็มกว่าตัวของห้าเหลี่ยมนะครับห้าเหลี่ยมเนี่ยมันจะเป็น tier Exclusive นะครับ Exclusive ก็คือมันจะมีความดีดของราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่าบางสกินเนี่ยก็อาจจะแพงกว่า Ultra ซะด้วยซ้ำนะครับและบางสกินเนี่ยก็จะมีความพิเศษมากๆอย่างเช่นตัวของแชมเปี้ยนก็จะมาอยู่ใน tier 5เหลี่ยมด้วยนั่นเองครับผมโปรโตคอลของเรานะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ 2475 อัพได้ 5 ขั้นเลยทีเดียวนะครับมีแอนิเมชันการสังหารแล้วก็มีแอนิเมชันที่แยกเสียงพากย์นะครับตัวนี้จะใช้ทรัพยากรมากกว่าปืนปกติไป 10 RP เลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนสีได้4สีสามารถที่จะไปเลือกกันได้เลยโดยสีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับเสียงพากย์จะเป็นผู้ชายแล้วก็สีชมพูสีเขียวจะเป็นเสียงพากย์ผู้หญิงนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูถ้าพูดถึงความรู้สึกเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสกิน Phantom ที่ยิงดีแล้วก็ยิงสนุกมากๆเลยนะครับสำหรับตัวของโปรโตคอล 781-A ถ้าทำเป็น Vandal ออกมาจริงๆเนี่ยเราก็น่าลุ้นเหมือนกันนะว่ามันจะออกไปในทิศทางไหนนะครับ
Scanning field. All targets eliminated. Alert. User performance will be monitored.
Complete mission as ordered. Do not fail.
สกินที่ 6 สกิน Forsaken ครับผม Forsaken เนี่ยเป็นสกินปี 2021 ที่อยู่ใน tier สีชมพูนะครับ Premium Edition นั่นเอง ราคาก็จะอยู่ที่ 1775 นะครับ การเปลี่ยนสีสามารถเปลี่ยนได้ 2 สีเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันจะมีความพิเศษเดี๋ยวเราค่อยไปเล่ากัน การอัปเกรดนะครับผมอัปเกรดได้ 4 ขั้นมีแอนิเมชันการสังหารนะครับ แต่ละสีเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกที่แตกต่างกันนะครับผม สมมุติว่าเป็นสีเขียวเนี่ยมันก็จะมีเส้นกระสุนสีเขียวนะครับ แล้วก็แอนิเมชันก็จะออกไปเป็นแนวปีศาจเลย เดี๋ยวผมจะมีให้ดูนะครับ แล้วก็สีทองเนี่ยมันก็จะออกไปแนวแบบสวรรค์สวรรค์หน่อยคล้ายๆกับตัวของสกิน Ghost นะครับ Soft Lens นั่นเองจะเป็นแนวๆนั้นนะครับบอกเลยว่าเป็นสกินอีกหนึ่งตัวที่ยิงดีมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นคู่แข่งของ River มาอย่างยาวนานนะสำหรับตัวนี้นะครับใครอยากได้สกินที่เคาะมันๆนะครับเสียงแน่นๆ แล้วก็สามารถที่จะสเปรย์ได้ด้วยเนี่ย Forsaken คือคำตอบของคุณอย่างแน่นอนแถมประหยัดด้วยนะครับเอาละถ้ามันทำเวอร์ชัน 2.0 มาเนี่ยผมก็แอบหวั่นนะว่ามันจะยิงดีเหมือนกับเวอร์ชันแรกหรือเปล่านะครับ
You were so close. So much for their elite agent.
และสกินสุดท้ายที่เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีคนใช้เลยในปัจจุบันนะครับ อย่างตัวของ Blast X นั่นเองนะครับผมสกินปี 2020 เลยนะครับ เป็นสกินแรก ๆ ในเกมเลยนะฮะ ตัวนี้จะอยู่ใน tier Exclusive Edition 5 เหลี่ยมสีทองนะครับผมสามารถอัพได้ 4 ขั้นนะครับ มีการเปลี่ยนสีได้ 4 สี จะเป็นธีมของเล่นนั่นเองสำหรับสกินตัวนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 2175 เหมือนกับสกินธรรมดาทั่วไปนะครับ การยิงของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเบามากๆนะครับ สมกับเป็นของเล่นเลย แล้วก็มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาที่เรายิงใส่ผนังที่มันทะลุไม่ได้นะครับ มันก็จะมีจุกของเล่นเนี่ยออกมานะครับ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสกินที่ยิงยากนะ แต่ว่าถ้ายิงเป็นเนี่ยบอกเลยว่ายิงสนุกมากๆนะครับ ถ้าเขาทำ Vandal ออกมาเนี่ยก็น่าจะเบาพอสมควรเลยนะครับ เอาล่ะนี่ก็คือทั้งหมด 7 สกินนะครับที่ผมอยากให้มีตัวของ 2.0 มากที่สุดนะครับเพื่อนๆอยากได้สกินไหนแบบเวอร์ชัน2.0 หรือ 3.0 สามารถที่จะบอกกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับจริงๆเนี่ยมันมีตัวของ Lunation ด้วยที่ผมอยากให้มีเวอร์ชัน Vandal นะครับมันน่าจะยิงแบบเป็นเสียงแก้วๆนะก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับก็จะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไปเอาไว้เจอกับผมฟิลในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ